สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้ารอบจิบกาแฟเบาๆกับเรานะพี่นะนะครับวันนี้ก็หนึ่งชุดเหมือนเดิมครับพี่แนวราคาเริ่มต้นก็สามร้อยนะพี่เบาๆแบบเขย่าใจเลยพี่เอ้ยนะครับช่วงเช้าๆแนวนะลองมารับชมพระดูแล้วกันพี่นะครับนะเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายงานไม่มีค่าจะส่งแดงสิ้นแนวเราพี่เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวอยู่แล้วแนวที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่าค่อยๆเปิดดูเลยพี่นะครับของเราก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดิมๆมาแบบนี้เลยพี่เฮ้ยนะครับนะรายการแรกนะครับรายการแรกนี่ขอเป็นแบบว่าพวกเครื่องรางได้ไหมนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปลาตะเพียนสารนะครับอันนี้จานทุกตารางนิ้ว จานเก่าด้วยเนี่ยเออถ้าไม่มีจานเลยก็ยังพอว่าแล้วพี่ดูเนื้อโลหะเนี่ยในการสาร เนี่ยครับพี่ลองส่องดูเนื้อโลหะในการสาร อันนี้เดิมแน่นอนพี่เนี่ยครับนะบอกเลยว่าในวินาเดิมสุดใจเลยเนี่ย จานแน่นๆพี่จานทุกเอ่อจานทุกช่องดีกว่า เนี่ยต้องใช้คำนี้เลยพี่เอ้ยนับจานทุกช่อง สวย นะครับสวยเลยพี่เอาไป สามร้อยนะครับอ่าสามร้อยบาทปลาตะเพียนเนี่ยครับแล้วก็ตามด้วยเหรียญเลยพี่เนี่ยครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อพิมพาเนี่ยครับนะเอ่อพระครูใบดีกาพิมพาโอ้เหรียญนี้ต้องใช้คำว่าเก่า เอาเก่าไม่เก่าพี่ดูพื้นผิวแล้วกัน เห็นไหมดูพื้นผิวดูเนื้อได้นะครับนะสัมผัสได้นะครับเออสัมผัสได้ครับพี่สองสี่แปดสองเอาไปหกร้อยบาท นะครับหลวงพ่อนะพระครูใบดีกาพิมพา สองสี่แปดสอง หกร้อยบาทนะครับเจาะสวยเจาะเดิมเจาะปิ้นนะพี่นะนี่ร่องรอยในการแขวนด้วยห่วงจะขาดอยู่แล้ว หกร้อยบาท หกร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระพิมพ์เขาเรียกอะไรพิมพ์ใบหอกไหมนะครับของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เพราะได้มากับพระผงนะครับได้มากรับพระผงเลยพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพิมพ์เขาสวยเนื้อเขาได้พี่เนี่ยนะไม่มีแบบว่าเขาได้ลึกลับซับซ้อนพี่เนื้อเขากับเดิมๆพี่นะเป็นพระพิมพ์ใบใบอะไรนะใบหอกใบอะไรวะใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะ เอาไปสี่ร้อยนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ สี่ร้อยบาทเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับนะตามด้วยองค์นี้เลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะครับเป็นพระผงพุทธคุณครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สวยคมชัดลึกครับพี่ พระเขาเก็บเดิมนะนะเออพระเขาเก็บได้เดิมได้สวย นะครับพระเขาเก็บได้เดิมและได้สวยครับพี่ ธรรมชาตินะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับดูการปั๊มยันเนี่ยปั๊มหมึกเนี่ยนะครับนะเออจะเป็นหมึกสีดำๆองค์นี้พี่นะปั๊มชัดเจนและเป็นธรรมชาติ เอาไปหกร้อยบาทแนวหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทแล้วก็อันนี้พี่แนวนี้จะเป็นเอ่อพระเนื้อดินนะพี่กูวังมาสะแนวนี้เนื้อสวยแนวนะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กแนวแต่เนื้อนี่พี่เอ้ยนะไม่ได้ชื่นชอบอะไรพี่ชื่นชอบเนื้อเขาโดยตรงเลยพี่เนื้อเขาจะออกแดงๆแนวแดงสวยๆเดิมๆเนี่ย เอาไปสี่ร้อยบาทแนววังมาสาพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับตามมาด้วยองค์นี้เลยพี่นะครับพระปิตาหลวงพ่อยุ้ยบางกระปินะครับโอ้โหโลหะจัดจ้านมาค่าเบ้าเดิมๆนะครับโลหะจัดจ้านค่าเบ้าเดิมๆครับพี่นะครับมีร่องรอยในการอุดกิ่ง นะครับมีร่องรอยในการอุดกิ่งแล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับนะตรงนี้เหมือนจะเป็นเลขสามใช่ไหม นี่คือเนื้อโลหะและเป็นสัญลักษณ์เขาเลยพี่ดูห่วงไหมรอยเจาะปิ้นๆนี่คือปิ้นเดิมและธรรมชาติสำหรับองค์นี้นะครับผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อยุ้ยบางกะปิห้าร้อย พ่อยุ้ยห้าร้อยแล้วก็ปิตาเกอเดียวนะครับปิตานี้จะเป็นพ่อท่านแก่นหรือเปล่านะครับเออพ่อท่านแก่นหรือเปล่านะครับค่อยๆรับชมไปพร้อมกันพี่เพราะว่าด้านหลังเขาจะมีตัวยันอยู่หนึ่งตัวนะครับซึ่งโดดเด่นและเป็นธรรมชาติมากนะครับตัวยันด้านหลัง นะครับแล้วเนื้อนี่แหม่ออกไข่ขาวๆเลยพี่เอ้ยนะครับเนื้อสวยนะ องค์นี้เอาไปอีกห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเดี๋ยวเราไปต่อพี่เนี่ยองค์ต่อไป พระเนื้อชิน นะครับซึ่งเป็นรูปทรงหยดน้ำนะเนื้อชินเงินพี่ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะเรียกว่าพระอะไรนะ เพราะว่าแบบเนี้ยผมไม่มีความรู้เลยพี่แต่พระไม่เก๊ อ่าดูได้พี่เห็นไหมค่อยๆดูได้เลยพี่น้ำเนื้อชินเงินจะมีร่องรอยการเรียกการปริการแยะหมดแล้วนะครับร่องรอยการระเบิดนะครับถ้าพูดโดยรวมก็คือร่องรอยการระเบิดพี่เนี่ยพระได้ฟอร์มเดิมมากฟอร์มเดิมและเป็นธรรมชาติ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเหมือนรอยจานหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเหมือนตัวต่อเต่าเนี่ยใช่รอยจานหรือเปล่าด้านในเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยขีดๆอ่ะ ใช่รอยจานหรือเปล่าอันนี้ก็น่าน่าคิดนะน่าคิดและน่าวิเคราะห์เนี่ยเนี่ยตัวยันไว้เนี่ย เอาไป เอาไปหกร้อยนะหกร้อยบาทรูปทรงหยดน้ำนะครับ เอ่อตามด้วยองค์นี้เลยพี่เนื้อองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับหกชั้นแล้วพี่ดูคราบแคลไซต์นะครับแคลไซต์นี่คือเนื้อที่งอกออกมาจากในเนื้อพระนะครับอันนี้เป็นพิมพ์วัดเกตหกชั้นอกตลอดปะ พระสวย นี่เขาเรียกว่าพระสวยและธรรมชาติ นะครับพระสวยและธรรมชาติ อ่าดูด้านหลังเนี่ย อ่าดูคราบได้พี่เนมคราบเขาเดิมๆนะครับคราบเขาเดิมๆเลย องค์นี้ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับวัดเกตหกชั้นครับพี่นะครับวัดเกตหกชั้นพระสวยพี่ดูฟอร์มพระ เนี่ยแห้งแห้งหิ่งหิ่งเดิมๆเลยเนี่ย เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วองค์นี้พี่นะใช่หลวงพ่อโหน่งไหมแต่เจ้าของบอกหลวงพ่อโหน่งผมไม่มั่นใจนะพี่นะเขาจะมีเอ่อร่องรอยแกะบรุษนะครับเนื้อดินที่แห้ง เนี่ยครับอ่าเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมอันนี้ต้องต้องกราบเรียนโดยตรงเลยว่าผมไม่เป็นเลยนะครับแล้วเขามีรอยจานมือด้านหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขามีรอยจานแล้วมีร่องรอยละการกดลายนิ้วมือนะพี่นะ คือพระมันพระเป็นธรรมชาติพี่นะครับโดยดูโดยรวมแล้วพระมันไม่น่าเก๊นะครับแต่แค่ว่าเราหาที่กันไม่เจอนะครับเนี่ยพระบางอย่างอย่างเงี้ยพี่ได้มาแบบลึกลับนะครับผมเอาสามร้อยนะครับแบ่งไปเลยนะครับแบ่งไปศึกษาได้เลยพี่นะครับแบ่งปันกันนะพี่ได้ยามเช้านะครับกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแฉ่งบางพัง นะครับดูเนื้อเห็นนะครับนี่เนื้อยังไม่เปิดเท่าไหร่นะนะครับศิวลีหลวงพ่อแฉ่งบางพัง แล้วเป็นพระศิวลีที่มีความสวยด้วยเดียว หลวงพ่อแฉ่งบางพัง เอาไป เอาไปห้าร้อยบาทพี่นะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับซิลเวอรี่หลวงพ่อแฉ่งบางพังอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเดิมๆพี่ ห้าร้อยบาทนะครับพ่อแฉ่งบางพัง อ่าพ่อแฉ่งแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระปิตาเนี่ยนะเป็นพระปิตาคือว่าองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระปิตาของหลวงปู่ภูท่าร่อพิจิตร นะอันนี้พระพิจิตรนะพี่นะดูเนื้อดิ นะครับนะดูโซนเนื้อได้ นะครับเออหรือจะแคปไปเทียบดูเนื้อได้พี่นะครับหลวงปู่ภูท่าร่อพิจิตร องค์นี้แปดร้อยบาท ดูง่ายนะนะครับเน้นย้ำด้วยนะพระดูง่ายสบายตาพี่แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อนะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อดิ่งนะครับพ่อดิ่งบางวัวพี่นะครับเป็นรูปหล่อท่านนะครับร่องรอยการหล่อนะครับหลุมกรวดต่างๆนะครับร่องรอยการหล่อหลุมกรวดต่างๆเห็นไหมเนี่ยร่องรอยการหล่อหลุมกรวดต่างๆนะครับคือธรรมชาติโดยรวมแล้วองค์นี้บอกเลยว่า เดิมๆนะครับ เอ่อด้านหลังนะด้านหลังจะเขียนพศนะ องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรูปหล่อโบราณครับพี่หลวงพ่อดิ่งบางวัวนะครับแท้ดูง่าย เจ็ดร้อยบาท แล้วก็องค์นี้ เอ๊สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระรอด นี่พี่ดูความสวยความแห้งความเก่าและความคมเนี่ย เห็นไหมความสวยความแห้งความเก่าและความคม อันนี้จะออกเนื้อโทนเขียวนะพระรอดนะครับนะพระรอดมหาวันครับพี่นะครับรอยกดด้านล่างนี่อย่างธรรมชาติดูดิ เก้าร้อยบาทนะครับพระรอดมหาวันครับพี่นับเนื้อออกเขียวด้วยคราบเดิมๆเลยพี่ไปเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญพระครูธรรมวิถีสถิตนะพี่นะสองสี่แปดห้า นะครับเหรียญสองสี่แปดห้า อันนี้เหรียญเก่าแน่นอนพี่นะครับอันนี้แต่ก็อย่างว่าแหละพี่นะผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นที่ไหนแต่ผมแบ่งได้นะครับราคาแบ่งเลยเช้าๆของเรา เนื้อสวย เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนพี่นี่เป็นรุ่นอ่าหลวงปู่ยืนอยู่นะนะครับเป็นปีหนึ่งแปดหรือปีอะไรเนี่ยต่อโค้ดด้วยนะ เห็นไหมต่อโค้ดด้วยนะพี่นะนะหลวงปู่แหวน สวยมากพี่นะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนคือประสบการณ์รุ่นนี้ก็มีนะพี่นะที่บอกหมากัดไม่เข้าหรืออะไรเนี่ยพี่นะครับใช่ไหมนะครับในอินเทอร์เน็ตหรือใน Google ก็มีให้ดูพี่เนี่ยดูดินะพามแท้พี่นะครับดูง่ายๆเลยปีหนึ่งแปด เอาไปเจ็ดร้อยปู่แหวนนะครับปู่แหวนเจ็ดร้อยบาทปู่แหวนเจ็ดร้อยแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมครับพี่นับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมอันนี้น่าจะออกปีแปดสามนะนับสองสี่แปดสาม บล็อกนี้จะมีเม็ดนะพี่นะนะเม็ดเอ่อเม็ดผดๆมีนะขึ้นทั่วทั้งพื้นผิวเหรียญเลย จะเป็นเม็ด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 เอาไปห้าร้อยนะครับผมแบ่งให้ยามเช้านะพี่นะราคาเดียวนะห้าร้อยใครไวใครได้พี่นะครับดอกจันด้านหลังจะออกเป็นทรงรูปโค้ง นะครับอ่าจะออกเป็นทรงรูปโค้ง ดูเนื้อดิ เอางี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้นะ ห้าร้อยบาทนะครับหรือว่าแบ่งปันกันไปพี่นะครับราคานี้เอ่อพระปิตาแนวซึ่งน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานวัดเครือวันเนี่ยพี่แนวชื่นชอบที่ความแห้ง แนวนะชื่นชอบที่ความแห้งความเก่าของเขาแนวนะเขาจะมีความแห้งความเก่าของเขาในเนื้อพระแนวและด้านหลังดูหลังแบบเนี่ย เห็นไหมแบบจะไม่มีความเฉอะแฉะแนวแห้งสนิทมิตรสหายเลยพี่ สี่ร้อยบาทเนี่ยถือว่าราคาแบ่งปันกันศึกษายามเช้าสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่เนี่ยสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่เนี่ยอันนี้จะเลี่ยมกระเช้านะพี่นะอาจจะโดนใช้ด้านหน้าบ้างแนวและด้านหลังบ้างครับพี่เขาเลี่ยมกระเช้าไว้อะมันก็ต้องโดนใช้อยู่แล้วพี่ เนี่ยเออเนื้อมันจะไปถูกันอยู่แล้วเนี่ยดูด้านล่าง นะพิมพ์นิยมนะ เนี่ยพิมพ์นิยม เก้าร้อยบาทพี่เนี่ยหน้าไว้ใช้พุทธคุณนะครับเนื้อแบบเหลืองมากเหลืองสวย เก้าร้อยบาทนะครับแหมสวยๆแบบนี้พี่จะพลาดได้ไงนะพี่จะพลาดได้ไงเก้าร้อยบาทนะครับ อันนี้จะเป็นพระนะพี่นะนะพระปางสมาธิครับพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อผงคุกรักไหมหลังยันกระบองไขว้ครับพี่นะเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา หลังยันกระบองไขว้เนี่ยพระได้เดิมอยู่แล้วพระได้ธรรมชาติเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาครับพี่สี่ร้อยบาทพี่นะเอกลักษณ์เขาเลย กระบองไขว้นะครับนะสำนักนี้นะครับนะกระบองไขว้นะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้น องค์ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของเอ่อสมเด็จย่าไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยทรงแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยดูด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูด้านหลังนะครับอ่าปีหนึ่งห้านะครับปีหนึ่งห้าก็จะเป็นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับก็อันนี้อะไรนะรอบอะไรนะครบไหมพี่ใช่ไหมเนี่ยอ่ารอบยี่สิบเอ็ดตุลานะครับสองห้าหนึ่งห้าอันนี้เป็นเหรียญที่แบบว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมเหรียญนึงแหละนะครับคือกะปลายทองเขาเดิมๆนะครับเนี่ยพี่น่าศึกษาและน่าสะสมเหรียญนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนี่ยังไม่จบนะพี่นะนะพระยังอยู่อีกหลายรายการสำหรับองค์นี้พี่นะกำแพงเพชรเนื้อดำเนี่ยครับเนื้อดำซึ่งเป็นดำจริงๆนะดำสนิทเลยไหมดำหายากแบบนี้ เห็นไหมดำสนิทและเป็นดำที่หายาก ไม่ค่อยได้เจอพี่แนวส่วนมากเราเจอเนื้อแดงแนวส่วนมากเราจะเจอเนื้อแดงครับพี่ เห็นไหม ส่วนมากเราจะเจอเนื้อแดงเนื้อดำเราไม่ค่อยได้เจอพี่และดำสนิทเลยนะ อ่ะดูด้านหลัง นี่พี่ดูความเก่าความแห้งเขาเนี่ย เห็นไหมพี่ดูความเก่าความแห้งเขาเนี่ย นะครับอันนี้คือพระโรงกูแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่นะครับกำแพงเพชร ดูง่ายสบายตา เก้าร้อยบาทนะครับพระลีลาเนื้อดำเก้าร้อยบาทคือราคาเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มนะเพราะว่าไม่มีอีกแล้วพี่นะครับน่าจะมีหนึ่งเดียวแล้วก็องค์นี้พี่ท่ามาปางเนื้อดิน สำหรับพระท่ามาปางเนื้อดินนะพี่นะถ้าเจอโซนนี้นะดูความแห้งดูความเก่าแนวนะผิวอาจจะทูโทนนะอาจจะมีสองสีก็ได้นะครับจะมีน้ำตาลอ่อนและออกสีส้มๆซึ่งนะครับดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมดูคาบ เอาไปสามร้อยพี่พระท่ามาปางเนื้อดิน สามร้อยบาทนะครับ ไปเรื่อยๆพี่เนี่ยนะเออขับเคลื่อนกันไปเรื่อยๆองค์ต่อไปนะครับองค์มันจะเป็นเม็ดแตงนะครับเนื้อไม่สวยไม่รู้พูดอะไรแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย เม็ดแตง นะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับเม็ดแตงสี่ร้อยโอ้โหราคาแบบหวานเจี๊ยบนะครับเออราคาหวานเจี๊ยบเลยพี่เม็ดแตงสี่ร้อยบาทนะครับ เม็ดแตงสี่ร้อยแล้วก็เอ่อองค์นี้ครับพี่นะครับจริงๆเลยพระองค์นี้เป็นพระเหมือนเป็นพระสังกระจายพี่เห็นไหมอุ้มท้องอ่ะ เห็นไหมเหมือนเป็นพระสังกระจายนะองค์เล็ก อันนี้เป็นพระกูแน่นอนพี่กูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แค่ว่าจะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองพี่ นะครับเออแค่ว่าจะเป็นที่ไหนเท่านั้นเองพี่แต่ด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นะแนวด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์องค์นี้เอาไปสามร้อยอ่ะสังกระจายองค์เล็กๆเนี่ยคือแบ่งปันจริงๆพี่ในวันพฤหัสของเรานะครับในยามเช้าๆเนี่ยเออเข้ามาก่อนได้เปรียบแน่นอนพี่ เนี่ยครับเข้ามาก่อนได้เปรียบแน่นอนพี่เนี่ยครับสำหรับองค์ต่อไปเนี่ยครับองค์ต่อไปจะเป็นปกนะครับส่วนมากองค์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของลพบุรีนะแต่สภาพยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่อย่างเงี้ยน่าใช้ เพราะว่าพระมีความชัวร์ ใช่ไหมดูเนื้อชินเลยเอาสี่ร้อยพี่นะปกลพบุรีพี่ แต่อย่างว่าแหละพี่อันนี้มันสึกในกูนะครับนะไม่ได้ปัดสึกไม่ได้เลื่อมเออถ้าเนื้อเลื่อมๆนะจบเลยพี่นี่สนิมแดงนะพี่นะสี่ร้อยบาทเนี่ยนี่ดูดูเนื้อนี่เนี่ยครับคือมันเดิมๆจากกูแบบนี้เลยพี่เนี่ยครับปกสนิมแดงลพบุรีสี่ร้อยบาทนะอันนี้พระไม่สวยแล้วก็แบ่งให้นะแบ่งให้ไปศึกษาดูเนื้อสนิมแดงนี่ดูขอบดิดูขอบพี่ๆก็น่าจะรู้เนี่ยเห็นไหม สนิมแดงสี่ร้อยบาทนะครับปก ปกเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับปกสี่ร้อยบาทแล้วก็พระองค์นี้ เอ๊พระองค์นี้นะครับว่าจะเป็นที่ไหนเนาะนะครับนะเนี่ยผมยังไม่ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญพอนะแต่ก็อย่างว่านะพี่เราต้องลองดูใช่ไหมนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองค้นหาที่ดูนะครับเออเดี๋ยวผมจะลองค้นหาที่พี่ๆได้รับชมดีกว่านะครับว่าจะเป็นที่ไหนถ้ารูปทรงพระแบบนี้นะครับนะจะเป็นที่ไหนไปได้ นอกจากแนววัดอะไรเอ่ยนะครับเออวัดอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมจะลองค้นหาที่ดูพี่เนี่ยอ๋อหลวงพ่อลีใช่ไหม นะครับนะหลวงพ่อลีพระชัยวัดใช่พี่นะครับนะพระชัยวัดหลวงพ่อลี นะครับมาเดี๋ยวเข้าให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดู เนี่ยมันก็ต้องอย่างว่าแหละพี่เนี่ยบางทีเราก็ต้องหาที่ให้พี่ๆสมาชิก นะครับเออบางทีเราก็ต้องหา นะครับดูเนี่ย พระชัยวัดหลวงพ่อลีพี่วัดอโศการามปีสองพันห้าร้อยนะครับเนื้อทองแดง เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เอาแท้นะนะครับเออพูดถึงเรื่องพระแท้นะ เนี่ยเนื้อทองแดงครับพี่เนี่ยครับเออเนื้อทองแดงเขาจะมีอุดผงด้วยนะเนี่ยครับนะเออมีอุดผงด้วยนี่เป็นหลวงพ่อลีครับพี่เนี่ยปีสองพันห้าร้อย เนี่ยครับดูเนื้อดิโอ้โหแท้ดูง่ายพี่แล้วก้นอุดลองไป search ดูได้พี่ก้นเขาจะอุดผงปีสองพันห้าร้อย นะครับปีสองพันห้าร้อยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม เก้าร้อยบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยพี่หลวงพ่อลีนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาทเดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่นะครับนะกับองค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปที่พี่นัทนะครับจะเป็นของหลวงพ่อทบ นะครับองค์ต่อไปเป็นของหลวงพ่อทบแล้วพี่ดูเนื้อนะพี่ดูกระดาษเนี่ยนะครับหลวงพ่อทบครับพี่ตรากุสามกษัตริย์ครับพี่ด้านหลัง นะครับตรากุสามกษัตริย์ด้านหลังเอาไปเก้าร้อยบาท นะครับเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระเดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูนะครับเผื่อพี่ๆจะได้รู้ที่นะครับเออพี่ๆจะได้รู้ที่นะผมเข้าไปดู นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเออเขาเรียกว่าอะไรนะนะครับรูปทรงหยดน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ นะครับเออเป็นของ เขาว่าเป็นของหลวงอาจารย์เอว่าไม่ใช่ดิเนี่ยเออไม่ใช่ดิอาจจะเป็นหลวงพ่อ เดี๋ยวผมดูให้นะพี่นะนะครับกำลังค้นหาข้อมูลดูให้เพราะว่าเอ่ออาจจะเป็นกีบบัวของหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อพรหมวัดกัลยาณมิตรใช่ไหมเนี่ย นะครับหลวงพ่อสุนทร นะครับพระกีบบัว หลวงเนื้อผงเจ้าคุณสุนทรนะพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพเนี่ย เห็นไหมเทียบให้ดูเนี่ยดูด้านหลังเนี่ย จะได้รู้ว่าเออของแท้นะครับนะเออของแท้นะครับจะได้เห็นเลยนี่ นะครับเอ่อเจ้าคุณสุนทรนะครับนะสมาจารย์อะไรนะครับหลวงพ่อพรหมวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพ นะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเอาไปแปดร้อยบาท พระแท้ดูง่ายแล้วพระสวยด้วยพี่เนี่ยเออไม่ใช่แท้ธรรมดาแท้สวยด้วย แนววัดกัลยาณมิตร แปดร้อยบาทเนื้อเอกก็พระสมเด็จวัดระฆังพี่ลงดูเนื้อดิ เนื้อสวยแนวนะพระตัวจริงเสียงจริงนะครับเนื้อสวยมากองค์นี้นะแปดร้อย แปดร้อยแล้วก็พระอันนี้เป็นพระปางอุ้มบาทแนวนะเออปางอุ้มบาทวัดสุทัศน์นะ เนื้อปางอุ้มบาทวัดสุทัศน์เอาไป เอาไปหกร้อยบาทนะครับนะเออพระกิ่งอุ้มบาทนี่นะเป็นพระชัยดีกว่าองค์เล็กนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทแล้วก็พระชีราชอินโดองค์นี้ เนี่ยชินราชอินโดจีนก็พี่ดูพิมพ์นะครับดูคาบเบ้าคาบดินเห็นไหมร่องรอยการหล่อธรรมชาตินะครับนะองค์นี้หล่อมาได้สวยพี่นะครับอาจจะใช่ปีอินโดจีนหรือจะหลังนะครับอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาอีกทีแต่ดูโดยรวมแล้ว basic พระพระไม่น่าเก๊พี่ นะครับดูดิคาบเบ้าเห็นไหมดำๆเห็นไหมคาบเบ้าคาบดินไทยนะครับนะร่องรอยการหล่อโบราณนะครับและพิมพ์พระเห็นไหม สวยนะครับสวยมากแล้วดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะครับออกคาบออกจ้ำแดงๆเม็ดผดเม็ดเดือนนะนี่คือธรรมชาติจริงๆเลยเป็นธรรมชาติแบบล้วนๆเลยนะนี่ดูด้านล่างเนี่ยเออคือถ้าแทงใหม่อ่ะจะสดอันนี้คือแทงกลืนลงไปในเนื้อพระอะไรไหมเอาไป สองพันห้าร้อย บาท นะครับองค์นี้นะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวด ปู่ทวดองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านที่อาจจะเป็นของเอ่อเขาเรียกพินัยกรรมใช่ไหมปีศูนย์ห้า หลังโรยแร่ เอาไปห้าร้อยพี่ ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เอาแบบเบาๆเลยพี่เอาไปห้าร้อยแนวแบ่งปันให้แล้วก็นี่เลยแนวสำหรับองค์ต่อไปองค์ต่อไปจะเป็นพระเอ่อพระศรีอะไรนะแนวน่าจะเป็นหลวงพ่อวัดพระญาตินะพี่อยุธยาพี่สองสี่เก้าหก นะครับสองสี่เก้าหกครับพี่แนววัดพระญาติ แนววัดพระญาติสองสี่เก้าหกองค์นี้นะครับผิวเดิมๆผิวแดงๆเนี่ยเห็นไหมเอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะครับหกร้อยบาทอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรพระเนื้อผงน้ำมันครับพี่หลวงพ่อกวยนะพี่นะนะเขาเขียนไว้แบบนี้นะสองห้าหนึ่งแปดพระสมเด็จครับพี่เนี่ยครับเนื้อผงน้ำมัน โอ้ดูเนี่ยเอาแบบว่าสวยๆให้เลยนะครับนะเจ้าของเดิมเขาเขียนไว้ด้วยความแกร่งความเก่าความหนึกความใสของพี่เนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นพระสมเด็จ อ้าวดูตัวยันด้านหลังดิ ปึกเลยเนี่ยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่เนี่ยครับองค์นี้พี่นะนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเอ่อพระผงน้ำมันสมเด็จหลวงพ่อกวยพี่ปีหนึ่งแปดนะครับเจ็ดร้อยบาทราคาสวยๆงามๆพี่แนวองค์นี้พี่นะนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทเราไปกันต่อครับพี่นะครับกับสิงห์นะสิงห์องค์นี้พี่นะนะเป็นสิงห์ของหลวงพ่อผาดนะครับอ่าสิงห์หลวงพ่อผาดดงตาลเนี่ยพี่ เนี่ยดูดูอุดอุดยังอยู่เลย เห็นไหมอุดยังอยู่เลยพี่ดูด้านหลังดูเนื้อเขาเนี่ย องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยพี่นะพ่อผาดดงตาลหายากนะไม่เจอแล้วนะพี่นะพระสวยๆขวัญสิงห์แบบว่าดูดูขวัญที่สิงห์เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเป็นคนขวัญแบบเนี้ยไม่เจอแล้วนะสวยกิ๊บเลยพี่ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์นี้ครับพี่เนี่ยเป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอมพี่อันนี้อาจจะมีร้าวรั่นบ้างเนี่ยนะเอออาจจะมีร่องรอยการร้าวการล่ำหรืออาจจะมีรอยซ่อมโบราณมาเนี่ยเนี่ยที่เป็นร้าวๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์รัศมีของหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอม พระสวย นะครับพระสวยพระธรรมชาติก็พี่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้เอาไป หกร้อยบาท นะครับหกร้อยบาทครับพี่หลวงปู่สุขนะครับนะพิมพ์เล็กอันนี้นะเอาหกร้อยหกร้อยแล้วก็นี่เลยนะสำหรับองค์นี้จะเป็นเอ่อบ้านกลางนะครับนะบ้านกลางพายคู่หักเดียวท้องกรุเดิมนะเห็นไหมดูดูท้องที่ฝังอยู่เลยท้องกรุเดิมๆนะครับอ่าท้องกรุเดิมๆเลยพี่ ดูท้องแห้งๆท้องเก่าๆท้องกรุเดิมๆสำหรับองค์นี้พี่นะมีร่องรอยลวดแนวนะที่ถักแล้วมาดูดิเห็นไหมรอยลวดที่เขามัดไว้นะครับเนี่ยเขาใช้ลวดเลยพี่นะนะครับถักแขวนถักใช้เลยองค์นี้ไปพันห้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับบ้านกลาง บ้านกลางพันห้าแล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเป็นอกนูนเล็ก สภาพใช้ช้ำหน่อยอกนูนเล็กพระสวยพี่ดูพระดิพระเด็ดๆเดิมๆดูง่ายๆสบายตาแบบนี้พี่นะครับในราคาเก้าร้อยบาทไม่มีอีกแล้วพี่นะนะครับราคาเก้าร้อยบาทไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะเก้าร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่เนี่ยจะเป็นองค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระนะพี่นะนะรูปทรงวันทาวัดพับนะครับแต่หันทางด้านซ้ายมือเราพี่ส่วนมากจะหันขวามืออันนี้หันซ้ายมือนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดครับพี่แต่เนื้อเก่า นะครับเนื้อเก่าเดิมๆเลย แล้วเนื้อนี่พระสมเด็จวัดระฆังเลยพี่ดูเนื้อเขาดิ องค์นี้ผมแบ่งศึกษานะเอาสี่ร้อย นะครับสี่ร้อยบาทนะครับเนี่ยคล้ายๆพิมพ์วันทาเนี่ยเอาไปสี่ร้อยเผื่อพี่ๆได้พิจารณานะพี่นะรายการสุดท้ายรายท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้ลงรักน้ำเกี้ยงไว้นะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงครับพี่ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับและรักน้ำเกี้ยงแบบเดิมๆเลยเห็นไหมแห้งเก่าเม็ดกวดนะพี่นะเห็นไหม ดินเขากองเห็นไหมเม็ดจะระยิบระยับแบบเท่าๆกันเลยพี่ นะครับอ่าเม็ดจะระยิบระยับแบบเท่าๆกันเลยพี่ นี่แล้วดูเนี่ยอุดเนี่ย ยังอยู่นะครับ อ่ายังอยู่นะครับดูด้านหลังเนี่ยเม็ดกวดจะเท่ากันหมดเลยพี่ เห็นไหมเม็ดกวดจะเท่ากันหมดเลยพี่องค์นี้ผมขอในราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับไก่หางพวงพี่ไม่เจอแล้วนะครับนะเดิมๆแห้งๆหิ่งๆแบบเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ